ทำไมอาหารเสริมที่มันไม่ใส่สาร active อะไรเลยเนี่ยมันถึงกินแล้วดีขึ้น ล่าสุดมันมีกระแสบอกว่าอาหารเสริมเนี่ยคอลลาเจนมีคอลลาเจนโคตรน้อยไม่ถึง 10% ที่เหลือเป็นน้ำตาล แต่ถ้าไปอ่านดูรีวิวเนี่ย รีวิวมันดีๆแม่งโคตรเยอะ ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ อันแรกรีวิวที่คุณเห็นมันเป็นรีวิวปลอม ทุกคนที่ทำอาหารเสริม จะต้องมีการทำ fake review fake review ก็คือให้คนที่หรือทีมงานเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปซื้อ แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อให้มันเกิดการซื้อ บางคนถ้าไม่ทำอย่างนี้ มันไม่มีคนกล้าซื้อทุกคน ของมันขายได้0ชิ้น มันไม่มีคนกล้าซื้อ มันกลัวว่าเป็นร้านปลอม บางคนทำ fake review กันเยอะมาก ทำต่อเนื่อง จ้างคนมาซื้อ จ้างคนมาคอมเมนต์ จ้างคนมาถ่ายรูป เพื่อให้ส่วนของคอมเมนต์เนี่ยมันดูดีขึ้น แต่เนี้ยมันได้แค่ระยะเริ่มต้น เพราะว่าระยะยาวมันก็คืออยู่ที่ตัวสินค้า แต่ตัวสินค้ายิ่งเวลาพิสูจน์ มันก็มีคนมาบอกว่าเฮ้ยมันดีมันดีมันใช้ได้ เพราะอะไร เพราะอาหารเสริม คนจะกินแล้วรู้สึกดีเนี่ยอย่างน้อย 50% เข้าใจไหม คือถ้ามันมีการเทียบกลุ่มระหว่างคนที่กินสารดีๆ กับคนที่กินพลาซิโบ หรือแป้งส่วนตัวหลอกอาหารเสริมตัวหลอก พบว่าไอ้คนที่กินอาหารเสริมตัวหลอกเนี่ยมันก็รู้สึกดีเหมือนกัน แต่ไม่ได้รู้สึกดีถึงขนาดแบบ 100% ทุกคนรู้สึกดีหมด แต่อย่างน้อยอ่ะ 50% คนมันรู้สึกดี อย่างผิวคุณเป็นผิวไหม้แดด คุณออกแดด คุณเป็นผิวไหม้แดดตัวดำ ผมถามจริงๆ หลังจากคุณที่คุณตัวดำไหม้แดดแล้วอะถ้าคุณมาใช้ชีวิตในบ้าน ไม่โดนแดดหนักๆ เดี๋ยวผิวมันก็ดีขึ้นเอง ผิวมันก็ขาวขึ้นเอง มันไม่จำเป็นต้องไปเร่งใช้วิตามินซีใช้คอลลาเจนใช้อะไรด้วยซ้ำแต่ถ้าคุณใช้มันอาจจะ boost ให้กระบวนการเนี่ยมันหายได้เร็วขึ้น ผิวมันฟื้นได้เร็วขึ้น แต่ปกติผิวมันก็ฟื้นตามธรรมชาติอยู่แล้ว อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่คนไม่บอกไง เพราะถ้าเขาบอกคุณว่าเฮ้ยเดี๋ยวผิวก็ฟื้นเองได้ เขาก็ขายของไม่ได้ แต่มันไม่พูดว่าถ้าคุณทานอาหารบำรุงร่างกาย การฟื้นตัวมันจะเร็วขึ้น แค่การฟื้นตัวมันเร็วขึ้น การฟื้นตัวมันดีขึ้น เนี่ยมันไม่เอาความจริงมาพูดกันไง ตรงเนี้ยมันก็เลยจะอธิบายได้ว่าทำไมในส่วนของคอมเมนต์บางอันไม่ใส่สาร active ด้วยซ้ำมันเลยดีขึ้นได้ เพราะว่ามันดีขึ้นอยู่แล้ว อันนี้คือข้อ 2 ข้อแรกก็คือว่ามันเป็น fake review รีวิวปลอม อันที่ 2 ไม่ว่าคุณไม่ทำอะไร แค่คุณดูแลสุขภาพเบื้องต้นเนี่ยไม่ต้องใช้อาหารเสริมด้วยซ้ำร่างกายมันก็ดีขึ้นเองอยู่แล้ว